อยากรับลูกคนอื่นมาเลี้ยง เพราะคิดว่าพ่อแม่เขาเลี้ยงดูไม่ดีพอแล้วเราหลงรักไปแล้วอ่ะอยากอุปการะเลี้ยงดู ทำได้ไหม ทำได้นะครับก็คือการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรม แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่นะ เด็กต้องโตท่านต้องอายุห่างกันเท่าไหร่ ประเด็นก็คือสิทธิตามกฎหมาย ท่านต้องพิจารณาด้วยเป็นบุตรตามกฎหมายของท่านบุตรบุญธรรมมีสิทธิ์ได้รับมรดก ถ้าท่านโอเคที่จะให้มรดกเต็มที่กับลูกที่ท่านมีอยู่ ลองแวะวางแผนตรงนี้ดูด้วย แก้ได้ป้องกันได้ด้วยพินัยกรรม แปลว่าท่านมีหน้าที่ที่ต้องเลี้ยงดูส่งเสียอุปการะเลี้ยงดู เด็กเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดก เพราะฉะนั้นอย่าลืมพินัยกรรมยังไงก็ต้องทำถ้าไม่ทำแล้วปัญหาตามมาเต็มไปหมดเลย โดยเฉพาะกฎหมายสมรสเท่าเทียมกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ สามารถจดทะเบียนได้ ถ้าผมจำไม่ผิดคือต้นปีหน้า การรับบุตรบุญธรรมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ท่านจะสามารถมีบุตรได้อ่าอันนี้ก็ลองไปประยุกต์ดู ใครคิดว่าคู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส ทั้งหลาย มีความเสี่ยงหรือมีข้อดียังไงกับคู่รัก แอล จี บี ที ที่จะรับบุตรบุญธรรมกันเข้ามา ประเด็นไหนบ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับ